せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เหลือให้ท่านไว้เพียงเศษเถ้าธุลี บทที่สิบสอง ยามที่ก้าวเท้าเข้าไปในพื้นที่สีดำสนิท นางอดแหงนหน้ามองสัตว์หน้าขนที่บินวนอยู่ด้านบนไม่ได้ จู่ๆก็เกิดความคิดอยากจับมันมาย่างกินเสียจริงๆ ไม่มีฝนตก ท้องฟ้าแจ่มใส ดวงอาทิตย์ในฤดูสารทยังคงให้ความอบอุ่น การที่มู่หลงเสวียนเลี่ยไม่ตามมา นับเป็นโชคดีเพียงอย่างเดียวสำหรับทั้งสองในตอนนี้เมื่อเข้ามาใกล้ถึงรู้ว่าก้อนหินกลุ่มนั้นสูงจากพื้นดินถึงสี่ห้าจั้ง เป็นก้อนหินรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน ดูเหมือนเป็นฝีมือของมนุษย์ แต่ไม่ว่าใครก็ไม่คิดว่านี่จะเป็นฝีมือมนุษย์จริงๆ ประการแรกก้อนหินที่อยู่ที่นี่มีจำนวนนับไม่ถ้วน รอบด้านไม่มีร่องรอยของการขุดเจาะภูเขาจึงตัดประเด็นว่าเป็นก้อนหินที่ถูกนำมาจากแถวนี้ ประการที่สอง ภูมิประเทศแถบนี้ไม่มีแม่น้ำ และเส้นทางที่สามารถขนย้ายก้อนหินขนาดมหึมาจำนวนมากมา ด้วยเหตุนี้ นอกจากจะประหลาดใจกับความอัศจรรย์ของธรรมชาติแล้ว ก็ไม่รู้จะเดาว่าเป็นอะไรได้อีกระหว่างก้อนหินมีบางก้อนที่อยู่ชิดกัน จนไม่มีช่องว่างให้ลมพัดผ่าน แต่มีบางก้อนที่อยู่ห่างกันขนาดรถม้าแล่นผ่านแบบเรียงหน้ากระดานได้สองคัน พื้นดินราบเรียบ เป็นดินสีดำเหมือนข้างนอก พอมีก้อนหินสีดำตั้งอยู่ด้วย ก็ทำให้ป่าหินนี้ดูมืดสลัวลงทันที ที่ย่างเท้าเข้ามา เหมยหลินแบกมู่หลงจิงเหอ ลากรถลากคันเล็กก้าวผ่านก้อนหินที่ตั้งขนานกัน ราวกับประตูบ้านขนาดใหญ่ เข้ามาในลานไฟไหม้ ลานที่ใครได้ยินก็น่าเปลี่ยนสี เพราะพื้นดินราบเรียบไม่มีต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นเลยสักต้น นางใช้แรงไม่มากนัก แต่ช่วงที่หยุดพักก็ไม่กล้าเอามือยันสิ่งของทุกอย่างที่อยู่ข้างๆ ป่าหินที่มีขนาดใหญ่ แม้ไม่มีอันตรายก็จริง แต่พอเข้ามาแล้วย่อมหลงทางได้ไม่ยากดังนั้นเหมยหลินจึงคิดจะทำสัญลักษณ์เอาไว้ แต่ถูกมู่หลงจิงเหอห้าม เขาไม่บอกเหตุผล แต่พอนางคิดอีกทีก็เข้าใจได้ ถ้ามู่หลงเสวียนเลี่ยตามมาจริงๆ สัญลักษณ์ที่ทิ้งเอาไว้ ก็จะกลายเป็นเหมือนตะเกียงส่องทางที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากเวลาที่จำเป็น มู่หลงจิงเหอถึงจะพูดกับเหมยหลินแล้ว เวลาที่นางให้เขาทำอะไรเขาก็ทำตาม ขอแค่ไม่ใช่เรื่องที่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขา แม้เหมยหลินจะชอบความสุขสงบเช่นนี้ แต่กลับรู้สึกไม่เคยชิน นางนึกถึงมู่หลงจิงเหอที่มักทำตัวหยิ่งยโส ชอบพูดจาประชดประชันอยู่ตลอดเวลาคนนั้น เสียงล้อไม้ไผ่ที่หมุนไปอย่างช้าๆ รับกับจังหวะการก้าวเท้าที่หนักอึ้ง เป็นเสียงที่ฟังน่ากลัว สะท้อนก้องอยู่ในป่าหินอันเงียบงันและวังเวง ถ้าไม่ใช่เป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากตัวเอง เหมยหลินคงนึกว่าไปเจอของที่ไม่ดีเข้าให้แล้ว มู่หลงจิงเหอไม่ได้บอกเส้นทาง ทำให้นางต้องตัดสินใจเอง นางเลือกทางที่มุ่งตรงไปยังซอกเขา ก้อนหินสีดำที่ขึ้นเรียงราย ให้ความรู้สึกหวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก มีลมพัดผ่านช่องว่างระหว่างร่องหินกลายเป็นเสียงอู้อู้ เหมือนคนกำลังร้องไห้ อากาศภายในป่าหินเย็นไปหน่อยก็จริง แต่ก็สดชื่นดี ทั้งสองเดินมาได้นานกว่าครึ่งชั่วยาม พบว่าภาพที่อยู่เบื้องหน้าไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ คล้ายกับทั้งคู่ไม่เคยเดินห่างจากที่แห่งนี้มาก่อน เหมยหลินเริ่มรู้สึกแปลกใจ นางหาที่บังลม ตัดสินใจพักผ่อนสักครู่ เพื่อดูสภาพรอบด้านว่าเป็นอย่างไร นางประคองร่างของมู่หลงจิงเหอเอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาหกล้ม แล้วยังต้องหยิบหญ้าแห้งที่อยู่บนรถม้ามาปูพื้น ไม่ให้เนื้อตัวสัมผัสถูกพื้นดินที่มีพิษ จู่ๆนางค่อยนึกได้ว่า การที่ตนต้องการประหยัดเวลา จึงไม่ยอมทอเสื่อมาด้วย เป็นความคิดที่ผิดพลาด สุดท้ายนางต้องให้มู่หลงจิงเหอนั่งอยู่บนพื้น ตัวเองคุกเข่าอยู่ข้างๆ ใช้ร่างของตนยันร่างเขาให้ทรงตัวเอาไว้ ไปพร้อมๆกับปูหญ้าแห้งบนพื้น ให้พอที่พวกตนสองคนได้พักผ่อน กว่าจะพาเขาเข้ามานอนบนพื้นหญ้าแห้งได้ เหมยหลินก็เหนื่อยจนแทบหมดสติ นางใช้ความคิดหาทางประหยัดแรงอย่างเร่งด่วน ถักหญ้าแห้งให้เป็นมัดๆ แบบนี้ไม่เพียงเวลาปูพื้นจะเร็วขึ้น เวลาเก็บก็ยังสะดวก นางมองท้องฟ้า จากนั้นลุกขึ้นนั่งอย่างตกใจ เป็นไปไม่ได้ เสียงพึมพำดังในลำคอ สีหน้าของนางดูแปลกประหลาด พร้อมกับความเย็นยะเยือกจับหัวใจ ท้องฟ้าสีครามสดใสในตอนแรก กลายเป็นท้องฟ้าสีเทา เหมือนมีอะไรปกคลุมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จะเหมือนหมอกก็ไม่ใช่ จะเหมือนเมฆก็ไม่เชิง เป็นชั้นอากาศที่ดูขมุกขมัวอยู่เหนือก้อนหิน มิน่านางถึงรู้สึกว่าแสงสว่างน้อยลง เหมยหลินรู้ว่านั่นไม่ใช่ท้องฟ้า แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งใดกันแน่ จึงมองไปยังมู่หลงจิงเหอที่นอนหงายมองด้านบนอย่างข้องใจ นี่ นางเห็นว่าเขาไม่คิดจะคุยกับตน จึงจำเป็นต้องเป็นฝ่ายเอ่ยปากขึ้นก่อน แต่นางหยุดนิ่งไปกับการใช้สรรพนามที่จะเรียกเขาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเรียกว่า ท่านอ๋อง ข้าว่าที่แห่งนี้ดูแปลกๆ มู่หลงจิงเหอกรอกในตา จนมาหยุดที่ตัวนางอย่างช้าๆ นั่นสิ เขาตอบอย่างคนไร้เรี่ยวแรงเพียงแค่นั้น ไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ เหมยหลินรออยู่นาน ก็รู้ว่าคงไม่อาจถามหาสิ่งที่มีประโยชน์จากเขาได้ นางถอนหายใจ นั่งลงอีกครั้ง เริ่มถักหญ้าแห้งให้มีขนาดเท่ากับท่อนแขน ตามความคิดที่มีอยู่แต่เดิม นางเริ่มทำจากปลายเท้าของมู่หลงจิงเหอ เพราะเหตุนี้จึงเห็นปลายเท้าของเขาเข้าอย่างบังเอิญ ขณะที่ยกเท้าของเขาให้พ้นทาง ก็เห็นรูที่รองเท้า เพราะถูกกึ่งลากกึ่งเดินมาตลอดทาง ทำให้ปลายรองเท้าสึกเป็นรู เห็นหัวแม่เท้า ถุงเท้าที่ใส่อยู่ก็ขาด ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อ นิ้วเท้าของเขาคงจะสัมผัสถูกพื้นดินอย่างไม่ต้องสงสัย เหมยหลินรู้สึกโชคดีที่เห็นเข้าตอนนี้ ไม่อย่างนั้นนางคงลากคนตายไปด้วยโดยไม่รู้ตัว คิดไปคิดมาจึงใช้กริชตัดชายกระโปรงออกมาแถบหนึ่ง พับเป็นทบสอดเข้าไปที่ปลายรองเท้า ใช้แถบผ้ามัดขากางเกง และแขนเสื้อเขาเอาไว้แน่น นางไม่กล้าฉีกผ้าจากตัวเขามาใช้ เขาเองก็ขยับตัวไม่ได้ เสื้อผ้ายังมีรูมากเกินไป ถ้าไม่ระวัง เนื้อตัวไปถูกดินถูกหินที่มีพิษเข้าจะแย่ เขาไม่เหมือนนางที่ถูกพิษก็ไม่ตาย นางไม่แน่ใจว่าถ้าเขาถูกพิษแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ตรวจดูความเรียบร้อยตามเนื้อตัว ว่าไม่มีผิวหนังส่วนไหนโผล่ออกมานอกร่มผ้าแล้ว นางค่อยวางใจถักหญ้าแห้งต่อ เมื่อพักผ่อนกันได้พอประมาณ ก็เริ่มเดินทางต่อ ภายในป่าหินเหมือนไร้กาลเวลา รอบด้านอึมครึมมองไม่เห็นชัดเจน แต่ก็ไม่ถึงขนาดมองไม่เห็นอะไรเลย เหมยหลินรู้สึกว่าตัวเองเดินมานานแล้ว แต่ภาพรอบข้างกลับมีแต่ก้อนหินก้อนเดิม มีดินสีดำกับท้องฟ้าที่อึมครึม เหมือนเวลาหยุดนิ่งอยู่กับที่ นางรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก มีอะไรหนักๆอยู่ในอก แต่ยังดีที่รับรู้ได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ ที่พ่นถูกข้างแก้มของมู่หลงจิงเหอ ทำให้จิตใจสงบลงได้ อย่างน้อยนางก็ไม่ได้อยู่คนเดียว กึก คลุกคลุกคลุก ปลายเท้าเตะถูกของบางอย่างที่กลมๆ มันกลิ้งห่างออกไป นางรู้ว่าไม่ใช่ก้อนหินแน่ เหมยหลินยังคงเดินหน้าต่อไป แต่คิดไม่ถึงว่าก้าวไปได้ก้าวเดียว ก็เหยียบถูกของที่น่าจะเหมือนกันเข้า เสียงแตกดังกังวานภายในป่าหินที่เงียบงัน เหมือนเสียงกิ่งไม้แห้งกรอบที่แตกหัก ครั้งนี้เหมยหลินจำต้องหยุดเดิน นางรู้ว่าของสิ่งนั้นคืออะไร นางถอยหลังไปอีกระยะหนึ่ง ปูหญ้าแห้งไว้บนพื้น วางร่างของมู่หลงจิงเหอนอนลงดีแล้ว ค่อยเดินไปยังจุดที่เพิ่งเดินผ่านมาเมื่อครู่ นางย่อตัวลง แสงที่มีเพียงเล็กน้อย ทำให้นางมองเห็นโครงกระดูกขาวโพลนนอนอยู่บนนั้น กระดูกไหปลาร้าแตกละเอียด เสื้อผ้าที่อยู่บนตัวขาดเป็นชิ้นๆ เวลาลมพัดผ่านก็ส่งเสียงดังซ่าซ่า ไม่มีหัวกะโหลก น่าจะแตกละเอียดไปแล้ว ไม่ต้องคิดมากก็รู้ว่านี่คือผลที่ได้มาจากการเหยียบของเหมยหลินสองก้าวเมื่อครู่ เหมยหลินพินิจดูเสื้อผ้าชุดนั้นครู่หนึ่ง มันขาดวิ่นจนมองไม่ออกว่าเป็นชุดอะไร เลยจำต้องเลิกล้มความคิด นางลุกขึ้น คำนับให้กับโครงกระดูกนั้นสองครั้ง ทำท่าจะเดินไปด้านข้าง เพื่อหากะโหลกศีรษะให้มัน กลับมานี่ คิดไม่ถึงว่ามู่หลงจิงเหอจะส่งเสียงเรียกนางในตอนนี้ เหมยหลินตะลึง มีความยินดีที่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดผุดขึ้นในใจ นางขยับเท้าย้อนกลับมาทางเดิม ทำไมหรือ นางหยุดห่างจากเขาเล็กน้อย ใช้น้ำเสียงราบเรียบถามอย่างข้องใจ ถ้าเจ้าเดินผ่านแท่งหินที่อยู่ข้างหน้านั่นไป ก็อาจจะหาทางกลับมาที่นี่ไม่ได้ มู่หลงจิงเหอไม่อ้อมค้อม พูดสิ่งที่คาดเดาออกไป ตอนที่เขาพูดนั้นไม่มีความรู้สึกใดๆ เหมือนกำลังเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง จนเหมยหลินรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ว่าเขาขยับตัวไม่ได้ เขาคงไม่เรียกนางกลับมาแน่ เพราะอะไร เหมยหลินเดินเข้ามาใกล้มู่หลงจิงเหออีกหลายก้าว ความจริงแล้วนางเชื่อในสิ่งที่เขาพูดไปเจ็ดแปดส่วน โดยที่ไม่รู้ว่าเหตุใดจึงเชื่อมั่นในตัวเขา หรือเจ้าจะลองดูก็ได้ มู่หลงจิงเหอไม่ได้อธิบายเหตุผลให้นางฟัง อีกทั้งยังพูดแกมประชด เหมยหลินยิ้มกว้าง เดินมานอนอยู่ข้างกาย ตื่นแล้วค่อยว่ากัน นางอ้าปากหาว นอนหันหลัง แนบแผ่นหลังกับมู่หลงจิงเหอแล้วหลับตา แม้จะไม่เห็นสีท้องฟ้า แต่จากระดับความเหนื่อยล้าของร่างกาย ก็เดาได้ว่านางน่าจะเดินมาตลอดทั้งวันแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็นอนพักเอาแรงตรงนี้ก่อน แล้วค่อยหาทางไปต่อ เพราะกลัวว่าการจุดไฟจะทำให้พิษที่อยู่ในดินฟุ้งขึ้นในอากาศ แม้เหมยหลินจะมีที่จุดไฟติดตัว แต่ก็ไม่ได้พกฟืนเข้ามาด้วย ในสถานที่นี้ทั้งคู่จึงได้แต่อาศัยไอร้อนจากร่างกาย ช่วยให้ความอบอุ่นกันและกัน ดีที่มากันสองคน ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัวของเหมยหลินอีกครั้ง รอยยิ้มที่เพิ่งจางลงเข้มข้นขึ้นอีก ตรงนั้นมีคนตาย นางเอ่ยปาก น่าจะตายมานานแล้ว ไม่มีเนื้อ เหลือแต่โครงกระดูก มู่หลงจิ่งเหอไม่ตอบ เหมยหลินก็ไม่สนใจ นางเหนื่อยมากจนผล็อยหลับไปในเวลาอันรวดเร็ว เหมยหลินฝันถึงเหตุการณ์ที่พบกับเจ้านายก่อนถูกส่งตัวจากองค์กรลับ จะว่าไปแล้วก็ไม่ใช่ภาพในวันนั้นเสียทีเดียว นางคุกเข่าอยู่บนพื้นในห้องที่มีหน้าต่างแกะสลักบานใหญ่ กระถางกำยานที่อยู่ด้านหน้ามีควันลอยเป็นสาย มีคนสวมเสื้อคลุมสีขาว ปล่อยผมสยายอยู่กลางหลัง ยืนอยู่ด้านในสุดของห้อง ดวงตาคมกริบมองมาที่นาง ไม่ว่านางจะพยายามอย่างไร ก็มองเห็นหน้าตาของคนผู้นั้นไม่ชัด แต่เหมือนจะเป็นผู้ชาย และนางคิดว่าตัวเองรู้ด้วยว่าเขาเป็นใคร มีคนเรียกนางอยู่นอกหน้าต่าง บอกว่าต้องออกเดินทางแล้ว นางจึงเดินออกไป เดินมาถึงหน้าประตู มีเสียงไอดังขึ้นกระทันหันจากด้านหลัง นางคิดในใจว่าคนผู้นั้นคงจะป่วยหนัก ควรรักษา ดังนั้นนางจึงล้วงสมุนไพรที่นำติดตัวออกมาเลือกดู แต่คิดไม่ถึงว่าสิ่งที่เห็นจะเป็นโครงกระดูกที่ไม่มีหัวกะโหลกร่างหนึ่ง นางตกใจสะดุดธรณีประตู ทำท่าจะล้มไปข้างหน้า เหมยหลินสะดุ้งตื่น เหงื่อออกเต็มแผ่นหลัง มีเสียงไอรุนแรงเหมือนปอดจะหลุดออกมาดังขึ้นข้างหู เป็นเสียงไอของมู่หลงจิ่งเหอ เหมยหลินพบว่าตนเองพลิกตัว ใช้มือเท้าก่ายร่างของมู่หลงจิ่งเหอตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ คงเพราะอากาศหนาวกระมัง นางคิด ไม่ได้คลายมือออก แต่คิดถึงความฝันเมื่อครู่ มีความกลัวเกิดขึ้น จนนางรัดแขนเข้าหากันแน่นโดยไม่รู้ตัว อาการไอรุนแรง ดูเหมือนร่างของมู่หลงจิ่งเหอชักเกร็ง เหมยหลินเห็นแล้วก็สงสาร ใช้มือข้างหนึ่งกดที่หน้าอก อีกข้างหนึ่งกดที่แผ่นหลัง จากนั้นคลึงไปมา แต่ความคิดยังคงล่องลอยอยู่กับความฝัน คล้ายกับคนที่ยังตื่นไม่เต็มที่ ไม่ได้รับรู้ว่าร่างของมู่หลงจิ่งเหอแข็งทื่อ เพราะการแสดงความห่วงใยอย่างไม่คาดคิดของนาง ความฝันเหมือนหลอมรวมความเป็นจริงที่สับสนปนเปเข้าด้วยกัน มันไม่มีอะไรให้น่าสนใจแม้แต่น้อย แต่เหมยหลินกลับไม่อาจเพิกเฉยต่อความหวาดกลัวจากใจส่วนลึกที่ถูกสะกิดจากความฝันเมื่อครู่นี้ได้ นางไม่เคยรู้ว่าใครคือนายใหญ่ในองค์กรลับ ไม่เพียงแต่นาง คนอื่นในองค์กรลับก็ไม่มีใครรู้เช่นกัน วันนั้นเป็นวันแรกที่นางพบกับนายท่าน แม้นายท่านจะให้นางเข้าไปห้องด้านใน ก็ไม่ได้เงยหน้า เพราะต้องทำตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้ แต่นางมีจมูก อีกทั้งไม่ได้เป็นคนหูหนวก ดังนั้นนางจึงได้กลิ่นกำยานหอมจางๆ ที่โชยออกมาจากตัวคนผู้นั้น ยังได้ยินเสียงไอ เป็นเสียงที่ไม่ทันได้ปกปิดเส้นเสียงที่แท้จริง เพราะการไอนั้นเกิดขึ้นกระทันหัน ตอนที่นางได้ยินยังนึกว่าตนเองอาจไม่ได้ออกไปจากห้องนั้นแล้ว นางเคยได้กลิ่นกำยานที่ว่านี้จากร่างของมู่หลงเสวียนเลี่ย มาบัดนี้ยังได้ยินเสียงไอที่มีความคล้ายคลึงกันจากร่างของมู่หลงจิงเหอ สวรรค์เล่นตลกกับนางแล้ว ลูบพอหรือยัง เสียงแหบแห้งเพราะไออย่างรุนแรงของมู่หลงจิงเหอ ดังแทรกความคิดของนาง เสียงของมันดังอยู่ท่ามกลางความวังเวงของป่าหิน เหมยหลินตะลึง ก่อนจะพบว่ามือของตนลูบหน้าลูบหลังเขาอย่างเชื่องช้า เพราะอาการเหม่อลอยนั้น ท่าทางนางเหมือนไม่ได้ช่วยบรรเทาอาการไอ แต่เหมือนกำลังเล้าลมเขามากกว่า ปล่อยมือ ไม่รู้ว่าเพราะสภาพที่เป็นอยู่หรือไร ถึงทำให้มู่หลงจิงเหอคิดไปว่าท่าทางของเหมยหลินทำให้เขารู้สึกแปลกๆ น้ำเสียงที่เปล่งออกมาจึงดุดัน เหมยหลินตั้งสติได้ รีบดึงมือกลับมา แล้วนั่งตัวตรงอย่างขัดเขิน เงยหน้ามองท้องฟ้าเพื่อดูว่าเป็นเวลาใด แต่พบว่าการกระทำครั้งนี้กลับเสียแรงเปล่า ยังจะนอนต่ออีกไหม นางถามขึ้น ตนนอนหลับมาตื่นนึง แต่ก็ไม่อาจขับไล่ความเหนื่อยล้าไปได้ เพราะความฝันทำให้เหนื่อยมากขึ้น อากาศก็ยังหนาวจนนอนต่อไม่ไหว ไม่แล้ว เสียงของมู่หลงจิงเหอกลับคืนสู่ความราบเรียบ เขาห่อตัวเข้าหากัน เพราะการผละตัวออกห่างของเหมยหลิน มันทำให้ความหนาวชอนชัยเข้าตามรูขุมขน จนรู้สึกเย็นยะเยือกมากขึ้นกว่าเดิม เขาพยายามกัดฟัน เพื่อไม่ให้มีเสียงฟันกระทบกัน ประคองข้าขึ้นสิ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อใด คำพูดของเขามิได้ให้ความรู้สึกยกตนข่มท่าน เหมือนกับที่ผ่านมา แต่เหมยหลินไม่ทันสังเกตถึงการเปลี่ยนแปลงอันเล็กน้อยนี้ นางประคองมู่หลงจิงเหอลุกขึ้นตามคำสั่ง ให้เขาพิงร่างนางไว้ แล้วลากรถเข็นเข้ามา หยิบกระบอกน้ำให้เขาดื่มสองอึก แล้วตัวเองค่อยดื่ม จากนั้นก็หยิบสันเหย้าที่เผาสุกแล้วขึ้นมาแบ่งกันกิน จนกระทั่งรู้สึกว่ามีเรี่ยวแรง ร่างกายอบอุ่นมากขึ้น จึงค่อยเดินต่อ โครงกระดูกโครงนั้นเป็นเหมือนเส้นแบ่งเขตแดน ยิ่งเดินไปข้างหน้าก็ยิ่งเห็นโครงกระดูกมากขึ้นเรื่อยๆ มีบางโครงที่นั่งหมอบอยู่บนพื้น บางโครงนั่งพิงก้อนหินยักษ์ บางโครงที่นอนอยู่เพียงลำพัง บางโครงที่นอนกอดก่ายกันอยู่ บางโครงที่มีเกราะเหล็กขึ้นสนิมสวมอยู่ บางโครงที่ใช้ทวนยันร่างยืนจนตาย ยังเห็นโครงกระดูกม้าอยู่ไม่น้อยพอลมพัดมา บังเกิดเสียงตึงตังขึ้น จนหาทิศที่มาของมันไม่ถูก แม้เหมยหลินจะเป็นคนใจกล้า แต่ก็ถูกภาพที่คล้ายกับนรกบนดิน สั่นประสาทจนเกิดความกลัวจับหัวใจขึ้นมาชั่วขณะ เคยมีการสู้รบที่นี่มาก่อนหรือ นางพึมพำคล้ายพูดกับตัวเอง แต่ก็เหมือนกำลังถามมู่หลงจิงเหออยู่เช่นกันความจริงธงที่ขาดวิ่นสะบัดไปตามแรงลม และอาวุธสงครามที่ตกเกลื่อนพื้น เป็นคำตอบที่ดีที่สุด มู่หลงจิงเหอที่พิงศีรษะกับหัวไหล่ของนาง มองสิ่งที่อยู่รอบๆด้วยแววตาสงบนิ่ง มิได้ตอบคำถามใดๆ ทางเดินเริ่มเดินไม่สะดวก เพราะมีสิ่งกีดขวางมากขึ้น เหมยหลินจำต้องเดินพลางเตะเสื้อเกราะ หรืออาวุธที่ขึ้นสนิมใช้การไม่ได้ไปพลางเพื่อให้รถเข็นผ่านไปได้ ถ้าเป็นโครงกระดูกที่เดินอ้อมไม่ได้จริงๆ เริ่มแรกนางยังอดทนที่จะปูหญ้า วางร่างของมู่หลงจิงเหอ แล้วขยับโครงกระดูกออกไปอยู่ข้างๆ อย่างให้ความเคารพ แต่พอหลังๆ มีโครงกระดูกขวางทางมากขึ้น ก็ให้ความเคารพไม่ไหว ต้องใช้เท้าเขี่ยไปไว้ข้างๆอย่างนิ่มนวลแต่ยิ่งเดิน นางก็ยิ่งกระวนกระวายใจ รู้สึกว่าได้ยินเสียงอาวุธกระทบกัน ไปจนถึงเสียงโห่ร้อง และเสียงม้าร้อง จนกระทั่งเดินผ่านธงผืนเดิมเป็นรอบที่สาม นางก็รู้ว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้ว จำต้องหยุดเดิน เราออกจากที่นี่ไม่ได้ นางพูดกับมู่หลงจิงเหอ ย้อนกลับไปทางเดิมดูสิ มู่หลงจิงเหอเห็นสภาพรอบข้างอยู่แล้ว แต่ยังบอกกับนางเช่นนี้ เหมยหลินส่งเสียงอืมเบาๆ กำลังจะหมุนตัว แต่เหมือนคิดอะไรขึ้นได้ ก็หยิบกริดเล่มเล็กออกมาขีดข้างก้อนหินเป็นรูปหัวธนู ก่อนจะเดินต่อ เป็นไปตามที่คาด หลังจากเดินไปได้ครึ่งชั่วยาม พวกเขาก็วกกลับมาที่เดิมอีกครั้ง เหมยหลินยังไม่ยอมแพ้ เลือกทางแยกอีกทางที่ยังไม่เคยไปเดินจนเหนื่อยล้า ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงเหมือนเดิม มู่หลงจิงเหอถอนหายใจ เรานั่งพักตรงนี้ก่อนเถอะ ทั้งสองไม่ใช่คนใจเสาะแต่มาถึงตอนนี้ก็เริ่มกังวล เหมยหลินเก็บกวาดโครงกระดูกออกไปจนมีที่ว่าง นางปูหญ้าแห้งแล้ววางร่างของมู่หลงจิงเหอ จากนั้นเก็บอาวุธที่ขึ้นสนิมจนเครอะมา นางเก็บอาวุธได้เป็นกองใหญ่ ดึงเสาธงที่ปักอยู่ออกมา แล้วค่อยนั่งลงบนหญ้าแห้ง จับมู่หลงจิงเหอเปลี่ยนผ้า เดิมทีคิดจะให้เขานั่งพิงไหล่ แต่เขาบอกว่าปวดหัว จึงต้องให้เขานอนหนุนต้นขา ข้างที่เป็นปกติ เขาพิงหัวไหล่นางมาทั้งวัน เหมยหลินเองก็เริ่มเจ็บหัวไหล่แล้วเช่นกัน จัดการทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว เหมยหลินค่อยหยิบเสาธงด้ามนั้นมาดู จับต่อกันไปต่อกันมา จนเห็นเป็นธงสีดำที่ขาดวิ่นผืนหนึ่ง และยังเห็นได้ชัดว่ามีตัวเทาเที่ยสีเหลืองอยู่บนนั้น นางไม่เข้าใจสัญลักษณ์ทางทหารของราชสำนัก จึงดูไม่ออกว่าธงผืนนี้มีความหมายอย่างไร ยังไม่ทันจะอ้าปากถาม แต่มู่หลงจิงเหอที่นอนอยู่บนตักพูดเสียงเย็นขึ้นมาก่อน ชาวหูจอมละโมบ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ